เรียกว่า unique ก็ได้นะ ใช้แค่ สาม ตัวแล้วมันจบอะ
ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ชอบหลายขั้นตอน
เป็นน้อยแต่มากอะ
สามตัวเนี้ยมัน cover ละ cover กับปัญหาผิวกับทุกอย่างที่เราต้องการมันตอบโจทย์ให้เราหมดเลย ครบจบอะค่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งยากในการหาอย่างอื่นมาใช้ ใช้แค่สามอันก็ตอบโจทย์ในทุกปัญหาผิวที่มีใช้แค่กันแดดเพิ่มจบแล้ว
มีแค่สามขั้นตอนสั้นๆ ไม่ต้องพกอะไรเยอะ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเยอะ เห็นผล
มันมีแค่ สาม ตัวแต่ว่าไม่ได้มีหลายขั้นตอนจบครบทุกปัญหา เป็นผลิตภัณฑ์ที่แพทย์ผิวหนังโดยตรงคิดค้นสูตรเชื่อมั่นได้ว่า ingredient ต่างๆ ที่คุณหมอเลือกมาตอบโจทย์ปัญหาของเราแน่นอน
ถ้าเรามองความคุ้มค่าแล้วเนี่ย ถ้าเราจ่ายไปด้วยมูลค่าเท่านี้ ผิวหน้าเรากลับขึ้นมาดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือความคุ้มค่าแล้ว
ตอบโจทย์ที่สุดที่เคยใช้มา
วางไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ซับซ้อน ไม่ยุ่งยาก